มีจำนวนเยอะพอสมควรประมาณสักสองแสนราย นะครับ เราก็กลุ่มนี้เราจะไม่ให้นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งที่ บ่นกันมากก็คือกลุ่มที่อยู่บ้างไม่อยู่บ้างมีบ้านหลังที่สองได้โดยบังเอิญอย่างเงี้ยนะครับ เราเราก็จะกลุ่มนี้ออกไป เราตั้งกฎเกณฑ์ว่าคนที่จะ ได้ไฟฟรีห้าสิบหน่วยไม่เกินห้าสิบหน่วยคือต้องใช้ไฟฟรีเฉลี่ยสามเดือนติดต่อกัน นะครับ ถ้าคนที่บางเดือนเกินบางเดือนไม่เกินเนี่ยแสดงว่าบางทีอยู่บ้านบ้างไม่อยู่บ้านบ้างเนี่ยหลังที่สองเกณฑ์นี้ก็จะตัดออกไปนะครับ ก็กระทบคนประมาณสักเก้าแสนกว่าครัวเรือน นะครับ ก็สามารถลดวงเงินนะครับที่เราอุดหนุนเนี่ย ได้ประมาณปีละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท นะครับ ก็เป็นการสร้างความยุติธรรมนะครับกับคนที่ใช้ไฟน้อยจริงๆนะครับ อันที่สองเนี่ยเห็นได้ว่าตั้งแต่ปีห้าสี่เป็นต้นมาตั้งแต่ใช้ไฟฟรีเก้าสิบหน่วยห้าสิบหน่วยเนี่ย นะครับ มันเกิดการเก็บแวต ซ้ำซ้อนกันนะครับ คือสรรพากรเนี่ยก็ได้เก็บแวตของของผู้ใช้ไฟรายใหญ่ซึ่งรับภาระแทนรายเล็กไปแล้ว นะครับ แต่ห้าสิบหน่วยเนี่ยก็ยังเก็บแวตอีก เนื่องจากในบิลมันมีค่าแวตสรรพากรก็เก็บนะครับ เราก็เลยมีมติวันนี้กพชมีมติเห็นชอบนะให้สรรพากรยกเว้นแวต นะครับ ตั้งแต่เดือนตุลาปีนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็ให้ทางกพคเนี่ยไปประสานในรายละเอียดว่าต้องดำเนินการต่อไปอย่างไรบ้าง นะครับสำหรับปฏิเสธค่าติดไฟหน่วยนะครับ ก็ให้เวลากันเวลาทำบิลใหม่เนี่ยก็จะเริ่มใช้ประมาณมกราห้าเก้าเป็นต้นไปครับ
ไฟต่ำกว่า ห้าสิบ เมกะวัตต์ก็ปรับปรุงหลักเกณฑ์ให้มันรัดกุมขึ้นนะครับ คือนิติบุคคล ไม่มีสิทธิ์นะครับ พวกบริษัทที่มาทำบ้านจัดสรรแล้วยังไม่ขายบ้านก็ได้ด้วย แล้วก็ผู้ใช้ไฟเนี่ยต้องเป็นผู้ใช้ไฟรายได้น้อยจริงๆ ไม่ใช่อยู่บ้านบ้างไม่อยู่บ้านบ้าง ก็เลยต้อง มีสถิติการใช้ไฟน้อยกว่า ห้าสิบ เมกะวัตต์ติดต่อกัน สาม เดือนถึงจะมีสิทธิ์นะครับ